สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ผมจะมาตกแต่งบอนสีนะครับ <laughs> ตกแต่งยังไงก็คือการตัดใบออกนะครับเนี่ยใบที่แก่ๆใบที่แบบเยอะๆนะครับ เนื่องจากสวนผมเป็นสวนเล็กๆ ไม่มีพื้นที่มากพอที่จะวางต้นใหญ่ๆนะครับ ผมก็อาศัยตัดน้องออกไปเรื่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆเนาะสำหรับท่านใดที่มีพื้นที่เยอะนะครับ ก็ไม่ต้องลอกเลียนแบบนะครับ ไม่ดีนะฮะ <laughs> แต่ผมมันจำเป็นจริงๆนะครับ บางต้นจะตัดเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ให้เขาลงหัว แต่บางต้นมันก็จำเป็นต้องตัดจริงๆอ่ะ เพราะว่า หนึ่งพื้นที่เราไม่พอนะครับสองเราก็นั่นแหละอยากเอาหัว <laughs> มีประมาณนี้นะครับ เหตุผลของผม แล้วก็ตัดแต่งให้เขาได้เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ ใบที่ เนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยมาดูแลเขาแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าผมไม่ตัดออกบางทีใบที่มันเก่าๆมันอาจจะตกลงไปอาจจะทำให้ไม่สวยนะครับ ผมก็เลยจะมาตัดเลย อย่างเช่นต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้อึ่ง ผมจะตัดไปทั้งสี่ใบเลยนะครับ อันนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ใบนี้เลย ก็จะเหลือไว้สองใบนี้นะครับนี่ เอาละเดี๋ยวมาตัดกันเลยครับผม ผมจับมือเดียวนะครับ ไม่ค่อยถนัดต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ นี่ ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัดอีก ขั้นตอนการตัดก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับขออภัยทุกท่านด้วย ทุกท่านอาจจะเลื่อนเลื่อนผ่านก่อนก็ได้นะครับ <laughs> นี่นะ ฟึบนี่ได้แล้วนี่นะครับ สองใบแล้วนี่ ไป คลิปนี้อาจจะทำร้ายจิตใจคนรักบอนสีนะครับ อาจจะเป็น บางท่านก็อาจจะเสียดายเนาะจะตัดน้องทำไมอะไรประมาณนี้ <laughs> จำเป็นครับจำเป็นจริงๆเนาะแต่ถ้าผมมีพื้นที่เยอะๆเนี่ย ผมจะ ตั้งน้องไว้ห่างๆกัน แล้วก็ปั้นให้น้องต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แต่นี้เราก็ด้วยความจำเป็นนะครับ นี่นะ มันก็ได้แล้วนะครับสี่ใบที่ตัดออก ก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ส่วนที่เหลือเนี่ยได้เจริญเติบโตต่อไปนี่ ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วน้องก็จะแตกใบออกมาใหม่ น้องเพิ่งมีดอกนะครับ ดอกผมเพิ่งเก็บไปเมื่อโอ้โห ถ้าจำไม่ผิดก็สองสัปดาห์ที่แล้วนะ เก็บเกสรตัวผู้ไว้ต้นนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผสมหรือเปล่าเกสรตัวผู้ชุดต้นนี้ <laughs> ไม่มีเวลากลับสวนเลย มันก็เลยจำเป็นต้อง นี่แหละ เอาตามที่ได้นะ นี่นะฮะ ก็เป็นส่วนของต้นแรก เราไปดูกันเลยว่ามีต้นไหนบ้างที่จะพอได้ตกแต่งนะครับ ไปดูกันเลย เอาละจุดนี้ น่าจะได้ตัดเยอะพอสมควร ดูครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เนี่ยผมไม่ได้อยู่ดูแลเห็นไหมเพราะเวลาน้องตกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ มันดูไม่สวยงามนะครับ ผมก็จะตัดทิ้งหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูไว้ก่อน อันนี้จะเป็นฮกหลงนะครับ ดูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหลังจากตัดอีกทีนึง อันนี้สำหรับฮกหลงนะครับ ใบที่โดนตัดออก บางใบผมก็ตัดออก บางใบผมก็เด็ดนะครับเนี่ย บางใบที่น้องแบบว่า พอเด็ดได้อะเราก็เด็ดจากโคนได้เลยนะครับ ลอกออกจากโคนเลย น้องจะได้แบบหัวจะได้ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างเช่นใบนี้ ผมก็เด็ดมาจากโคนต้น แต่บางใบเนาะ มันก็ไม่ใช่ใบที่มันจะเด็ดได้เราก็ตัดเอานะครับ ประมาณนี้ เนี่ยผมตัดให้เหลือแค่นี้เนี่ยพอนะครับนี่แบบนี้นะครับ ใบนี้ตัดอีกได้นี่ใบเนี่ยตัดออกอีกได้นะครับนี่ ให้เหลือประมาณนี้นะครับผม ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็น เจ พี พี ศูนย์ หนึ่ง เจ พี พี ศูนย์ หนึ่ง น่าจะได้ตัดเยอะพอสมควร เดี๋ยวดูไว้นะครับ พี่น้องดูตามนี้นะ เนื่องจากผมต้องการสร้างฟอร์มใหม่นะครับ ผมก็เลยตัดออกเยอะนิดนึง เนี่ยนะใบที่โดนตัดออก นี่ครับ ก็เหลือแค่นี้เองนะครับนี่ เห็นไหมครับ แบบเนี้ยน้องจะได้โผล่ใบสวยๆขึ้นมา สวยกันเลยทีเดียวนะครับ ดูการกัดสีของน้องสวยไม่เบาเลย <laughs> อ่าแบบนี้โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ น้องจะตั้งฟอร์มใหม่ และจะแทงใบที่มันสวยๆขึ้นมาแทนที่นะครับผม ไม่ต้องไปเสียเสียดายนะครับ เพราะว่าน้องมีหัวแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ตายครับผม ตัดออกได้เลยโหมาดูเท้าคุณธนุราช เนี่ยใบสวยๆเขา เห็นครับใบสวยๆของเท้าคุณธนุราช แต่เนี้ยน้องน่าจะโดนแดดเลียเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็มาตกแต่งกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็ตัดออกเลยพวกนี้ อืมเท้าคุณธนุราชผมตัดออกแค่นิดเดียวพอนะครับ เหลือใบสวยๆไว้ประมาณนี้ เนี่ยพี่น้อง สวยเนาะ เนี่ยสวยๆผมชอบชอบ เป็นบอนสีที่ผมแนะนำให้ซื้อมาปลูกเลยนะครับเนี่ยเท้าคนธนุราช ถามว่าผมมีจะผมมีแบ่งปันไหมมีครับ <laughs> มีอยู่เนาะแต่ก็ทักมานะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย แต่ว่าผมอาจจะหาให้ดูไม่ได้ทันที เพราะ ต้นที่แบ่งอยู่สวนนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของการไม่ได้อยู่สวน มันจะให้ดูแบบเรียลไทม์ไม่ได้นะครับ แต่ผมก็มีแล้วก็ส่งให้แน่นอนนะครับ ชัวร์นะครับ ชัวร์ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ ถ้าผมเป็นมิจฉาชีพคงไม่อยู่ได้นานขนาดนี้นะ <laughs> คงจะโดนแบ็คลิสต์ไปแล้วนะครับ ไปเนื้อเชื่อใจกันนะครับ ผมก็ส่งไปแล้วนะครับ หลายบ้านหลายต้นนะครับ ผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ ให้ความเมตตาแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ สั่งบอนสีไปปลูกเนาะ นะครับสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีพื้นที่เยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ปล่อยให้น้องสวยต่อไป แล้วก็ถ้ามีเวลาดูแลเขาก็ค่อยมาเด็ดออกทีละใบทีละใบก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับใบไหนมันโทรมเนาะ ถ้าใบไหนมันตั้งอยู่เราก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ แต่ผมตัดเพื่ออนาคตเนาะตัดเผื่อตอนที่ผมไม่อยู่ด้วยนะครับ ก็จะเหลือเหลือประมาณนี้นะ ใครมีปุ๋ยคอกก็สามารถเอามาโรย เนี่ยโรยข้างหน้าได้นะครับ น้องก็จะสวยขึ้นมาอีกนะครับ โอเคนะครับผม